สุดเศร้าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิ่งของไปรษณีย์หลับในข้ามเลนชนประสานงารถจักรยานยนต์ หนูน้อยดับ 1 สาหัส 1 วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุ 191 รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกขนาดเล็กชนกับรถจักรยานยนต์บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 45-46 ถนนสายพุประดู่วัดเมตตาธรรมหมู่ที่ 7 ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การ รุดไปยังจุดเกิดเหตุ เร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กหมายเลขทะเบียนบใบไม้สบฤษี6222 ราชบุรี โดยมีนายประสงค์กันสันเป็นผู้ขับ ได้รับบาดเจ็บ รถพลิกตะแคงอยู่ริมถนนข้างทาง และท้ายรถบรรทุกพบรถยนต์จักรยานยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียน ขอไข่ททงมม้า 566 กาญจนบุรี สภาพพังยับเยิน และใกล้รถพบร่างของผู้เสียชีวิตทราบชื่อเด็กชายอนุพงษ์บัวชื่อ อายุ 13 ปี นักเรียนชั้นมัธยมปีที่ 1 และอีกรายไม่ทราบชื่ออายุ 11 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้เสียชีวิต อาการสาหัสหัวใจหยุดเต้นเป็นช่วงๆ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ต้องเร่งทำ CPR ก่อนนำส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเร่งด่วน ทราบจากชาวบ้านว่าหนูน้อยทั้งสองคนได้เดินทางไปธุระแล้วได้พากันกลับบ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุและมาเกิดอุบัติเหตุก่อนถึงบ้าน จากการสอบถามนายประสงค์คนขับรถบรรทุกซึ่งได้รับบาดเจ็บแจ้งว่า ตนเองขับรถมาเพียงคนเดียว โดยรับวัสดุสิ่งของจากอำเภอสังขละบุรี เพื่อนำไปส่งยังจังหวัดราชบุรีระหว่างที่แล่นมาถึงจุดเกิดเหตุ ได้ชนประสานงากับรถจักรยานยนต์จนรถเกิดพลิกคว่ำตกข้างทาง จากนั้นทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย เจ้าตัวแจ้งว่าเจ็บบริเวณหน้าอกมากและหายใจติดขัด และจากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุก่อนถึงจุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางโค้ง คาดว่ารถบรรทุกอาจจะเกิดอาการหลับในทำให้รถได้ขับกินทางเลนด้านขวา ไปถึงจุดเกิดเหตุมีร่องรอยเบรกจากถนนอีกฝั่งพุ่งไปด้านซ้าย ชนรถจักรยานยนต์ติดลงไปข้างทาง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว ส่วนสาเหตุการเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จะได้สอบสวนการเกิดอุบัติเหตุแท้จริง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป